สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Family สีทับไทย ค่ะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย ได้ยินเสียงนะครับคำรามหาเลย วันนี้คุณพ่อไปรับพี่ฟิล์มมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาครับว่าสุพรรณษาจะเป็นอย่างไรนะครับ ลงมาได้แล้วคนสวย ใครมาใครมา ใครมา ใครมากอดหน่อยกอดหน่อย ใครมา ใครมาจ๊ะ พี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้ได้ยินเสียงคำรามหาเลยเมื่อกี้น่ะ จำได้แม่นนะ ดูอ้อนเลย มาถึงก็มาอ้อนกันเลยวันนี้
คะ
อ้อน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  มาถึงมาอ้อนใหญ่เลยนะ เนี่ยคุณปู่มาพอดีเลย กลับไปพร้อมคุณปู่โทรหาก็ไม่รับโทรศัพท์เลยนี่ ฮะ
ไม่มีใครโทร
อะไรนะ
ไม่มีใครโทร
ไม่มีใครโทรได้ไง
นี่มาดูวันนี้
เปิดดูในเป็นไรน้องหนัง
โอ้สงสัยวางไว้ตรงนั้นนะเก็บกี่ช้าง
มาไม่มีใครโทรได้ไงรับหลานกลับบ้านด้วย ฟูจิมาหรือยัง
ไม่มีเลย
อ้าว มาแล้วเหรอ ทำงานเสร็จหรือยังคนรอ โอ้
โอ้ต้องรู้เลยไม่มีเลย
พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้วกินน้ำก่อนเร็ว กำลังอ้อนพี่ฟิล์มอยู่เลยคุณแม่
กินน้ำก่อน
ไปหา
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยว
ต้นอ้อก่อน กลัวพี่ฟิล์มเดินหนี <laughs> กลัวพี่ฟิล์มเดินหนี <laughs> ให้เขาไปหาพี่อ้อก่อนไงไปหาพี่อ้อกับยักษ์น้อยก่อน ได้ยินว่าพี่ฟิล์มจะไปหาพี่อ้อกับยักษ์น้อย ทิ้งสายยางเลยครับโอ้อะไรจะ หวงขนาดนี้นี่ กอดอีกแล้วโอ้ กอดอีกแล้ว <laughs> พี่ฟิล์มเล่นกับหนูก่อน เขาไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้เล่น อาจิมานี่ก่อนครับจิ จิก็เลิกเรียนมาแล้วครับให้มา หาพี่สาวหน่อยเป็นยังไง <laughs> พี่ฟิล์ม อ้อนอ้อนอ้อน จะได้ไปหาพี่ต้นอ้อไหมนี่สุพรรณษาหวงพี่ฟิล์มไหมขนาดนี้นี่ เอามาแล้ว เอาเลยครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห โอ้ โอ้ รู้ไหมว่า TikTok น่ะ ดูเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ครับ
โอ้โหครับฟูจิ ลง TikTok นะครับผม กราบช้างพ่อใหญ่นะครับ การดูนะครับผู้ชมเข้าไปถึงนะครับผม เกือบ3 ล้านแล้วครับ
100,000โอ้โห3 ล้านแล้วครับ
เกือบ3 ล้านครับผม
ว่าจะ100,000ครับ
จะใกล้เข้า3 ล้านแล้วดีใจด้วย พี่ฟิล์มมาแล้วดีใจไหม อะไรกอดกันหน่อยสิกอดกันหน่อยสิอ่ะพี่กับน้องกอดกันหน่อยกอดดีๆเอาดีๆ เอาดีๆเอากอดกันหน่อยเหลือเอากอด กอดกัน <laughs> อะไรติดหน้า พี่จีพาพี่ฟิล์มไปหาเจ้ายักษ์น้อยหน่อยเร็ว โอ้หวงหวงหวง หวงเสลือเกินครับ <laughs> ให้เขาไปหา ดูห่วงเขาสิ จะไม่ให้เขาไปหาพี่ๆบ้างเหรอ
อ๋อ
อ๋อพี่ฟิล์มมาแล้ว
มานี้
พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้วเฮ้า
เอา
ไปหาต้นอ้อหน่อยสิ เอ้า เข้าไปหาตรง อาจิเฮ้า เฮ้านิ่ง พี่ฟิล์มมาแล้วเนี่ยพี่ฟิล์มมาแล้ว
อ่อนแล้วครับ
อ่อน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 อยากอ้อนพี่จิด้วยโอ้ น่ารักจังเลยหายป่วยแล้วอ้อนพี่จิเลย ดูครับดู โอ้โหดูครับ โอ้โหอ้อนอะไรขนาดนี้โอ้ อ้อนอ้อนแก้มยุ้ยแก้มยุ้ย เออดูอ้อนอีกแล้วโอ้ โอ้อ้อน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 พี่จิ โอ้ดีเหมือนกันแหละ
อันนี้ตัวใหญ่
สุพรรณษาอ้อนพี่ฟิล์ม ส่วนต้นอ้ออ้อนพี่จิโอ้เจ้ายักษ์น้อย
จ้า
โอ้ดูครับโอ้ เออยักษ์น้อยมันไส้ เมื่อไหรจะมาหาผมล่ะ
ดูครับขึ้นต้นอ้อครั้งแรกครับ
โอ้ดีเลยดีเลย พี่ฟิล์มเข้าไป
เอา
เออเฮ้า รักพี่ฟิล์มกับพี่จินะ รักพี่ฟิล์มกับพี่จิให้เยอะๆคุณปู่พาเข้าไปหายักษ์น้อยหน่อยสิ ไปกับคุณปู่เร็ว คุณปู่ครับ คุณปู่จะห่วงหลานนะครับผม หลานไป หาช้างก็ต้องไปด้วยนะครับ ยักษ์มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้หอมหอมหอม หอมใหญ่เลยพี่ฟิล์ม ที่เห็นมีโซ่นะครับผม ติดกับขาช้างก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ทั้งคนทั้งช้างนะครับผม อาจเกิดอันตรายได้นะครับคำเตือนนะครับผม
อ่ะจิตดอ
ช้างตัวผู้อันตราย ตัวเมียก็อันตรายเหมือนกันแหละครับผม ต้องมีโซ่มีปลอกขา ติดขาไว้ตลอดนะครับ
โอเค
ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทรมานช้างหรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม โอเคอ่ะไปหาสุพรรณษาเลยครับ อ้าวแม่ใหญ่แม่ใหญ่ พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มของหนูมาแล้วดีใจจังเลย ดีใจจังเลยค่ะคุณพ่อ ก็ต้องดีใจสิคะ คุณพ่ออุตส่าห์ไปรับมา พ่อรู้ใจขนาดไหนเนาะจิ พ่อรู้ใจขนาดไหน ไปรับพี่ฟิล์มมา โอ้ลงจากรถไม่ทันเลยครับคำรามหาเลย โอ้โหจิ รูปหล่อ
จะตัดผมครับตรงนี้
ตัดผมได้แล้วจิ
ตัดลองทรงต่ำๆครับ มาตัดผมค่อยเลย
ตัดผมยังไง
ผมที่ไหนคำนี้นะผม
โอ้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มจ๋าพี่ฟิล์ม หนูคิดถึงแรงขนาดไหนพี่ฟิล์มรู้ไหม
คะ
พี่ฟิล์มรู้ไหมว่าหนูคิดถึงแรงขนาดไหน <laughs> ดูเขาอ้อนครับดูเขาอ้อนพี่สาวของเขา น่ารักทุกวันเลยนะครับผมมาเจอกันวันไหนก็น่ารักทุกครั้งเลยครับ พี่กับน้อง น่ารักตลอด น่ารักทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับความน่ารัก ของพี่ฟิล์มกับสุพรรณษา แอปเบลแอปเบลเอ๋ หนูแอปเบลพี่ฟิล์มหนูแอปเบล โอ้น่ารักมากมายครับผม น่ารักมากมาย อ้อนกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มเขา นั่งพักก่อนเนาะเขามาเหนื่อยๆเดี๋ยว ไม่มี กำลังมีพลังที่จะทำการบ้านเย็นนี้อีกเดี๋ยวค่อยเล่นกันเนาะ อ้อนกันแค่นี้แหละคนเก่งเนาะ อ้อนกันแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาบอกอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์เอา
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ
กอดกอดแล้วกอดแล้วหางกอดแล้ว
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ